สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map Steal a Fish ผมเดาว่า map นี้น่าจะก๊อป Steal a Brainrot นะครับ ดูดิทุกคนเหมือนกันมากเลย มีตัวเดินมากลาง map แล้วก็จะให้เราซื้อไปในบ้านเหมือนเปี๊ยบเลย แถมมีการติดสถานะเหมือนกันด้วย แต่สถานะที่ติดไม่เหมือนกันนะ แล้วก็แบบนี้สามารถ teleport มาที่บ้านได้ด้วย ดีมากเลย ซึ่งบ้านผมก็มีแต่ mythic เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เนี่ยมี cosmic ตัวหนึ่งแล้วก็มี rare ตัวหนึ่ง axolotl หรือสลาเมนเดอร์ตัวนี้ผมเอาไว้ rebirth นะครับ โอเคเราไปดูกันว่ามีตัวดีๆกันบ้างไหม แล้วก็ร้านอุปกรณ์อยู่ร้านนี้นะครับ ไม่ใช่ร้านสีเหลืองนะร้านสีฟ้านี่ แล้วสิ่งที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือIce Slap กับ Freeze Gun นะ ก็คือถ้าผมใช้มือตบน้ำแข็งตบใครคนนั้นก็จะถูกแช่แข็งเลยนะครับ แล้วก็ Freeze Gun ก็เหมือนกัน ยิงไปโดนใครคนนั้นแข็ง มันก็มีให้กดปลาจะมาเร็วขึ้นแต่ต้องเสีย100,000แล้วก็ปลาจะมาแบบคูณ2น่าจะ50,000ผมไม่รู้เหมือนกันกี่บาท แล้วก็ถ้าเรากดไลค์แล้วก็จอยกรุ๊ปเขาเขาก็จะให้ ปลาตัวนี้มานะครับ ถ้าขายจะได้ราคา 20,000 1 วิต่อ180 บาท ว้าวทุกคนดูนั่นสิ ฉลามระดับ mythic แล้วก็คาเคนระดับ mythic เหมือนกัน แถมมีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ระหว่างสองตัวนั้นที่เป็นระดับ legend ด้วยเนี่ยทุกคน ผมเก่งจัดโชคดีจัด ดูดิทุกคนฉลามเท่มากเลย แถมมีรอยเหมือนโดนข่วนด้วย นี่เป็นไงดีให้เงินนิดเดียวเอง ผมแค่ ซื้อมาเพื่อให้มันอยู่ในคอลเลกชันแล้วก็ขายไปเลยลืมบอกไว้ผมมีตัวระดับอีเวนต์หนึ่งตัว ซึ่งหาได้ยากมากๆ ต้องรออีเวนต์มาเท่านั้น
แล้วก็จะมีวงล้อให้หมุนด้วยนะครับ แต่ผมหมุนไปหมดแล้วไม่มีวงล้อให้หมุน แล้วอ่ะ ร้านสีเหลืองที่อยู่ตรงนี้คือเป็นร้านที่ต้องใช้ Robux อย่างเดียวเลยนะครับนี่ แต่ผมเป็นสายฟรีไงผมก็เลยไม่ได้เติม โอเค ไปเฝ้าดูกัน <gasps> นี่มัน ตัวอะไรก็ไม่รู้ระดับ comics เลยนะทุกคน โหเป็นไงทุกคนผมโชคดีจัด ระดับ comics นี่หายากมากเลยทุกคนดูดิ แถมมี mythic มาหนึ่งตัวด้วย ว้าว ดูสิ มีคนเข้าตามผมมาด้วย เขาต้องมาขโมยของผมแน่เลย แต่ถ้าเขาขโมยตัวไหนไปมันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า ทั้งหมดที่อยู่ในบ้านผมมันก็หาไม่ยากหรอก ยกเว้นระดับ comics ที่ผมซื้อไปเมื่อกี้ ไปดูดีกว่าว่ามันให้เงินเท่าไหร่ อุ้ยให้เงินอย่างเยอะ 900,000 ต่อ1วิอ่ะทุกคน
ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านดีกว่า
สงสัยจะเริ่มเล่นเพราะซื้อแต่ปลากากๆถูกๆทั้งนั้นเลย เรามาให้เขาตัวนี้ดีกว่านี่มังกรสีฟ้า ให้เงินอย่างถูก100,000 ต่อวิเอง เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ให้อันนั้น เออยังไงก็เอาไปเถอะ ก็บ้าแล้วไม่ให้หรอกมูฮอฮอฮอ
ตัวนี้ดิตัวนี้ตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออไม่เป็นไรถ้าเขาขโมยได้ก็ปล่อยเขาไปเถอะ เพราะเขาเป็นคนจนนะถือว่าทำบุญทำทานให้คนยากไร้แล้วกัน
แค่นั้นแหละผมให้แค่2ตัวแหละ ผมจะให้เขาออกจากเซิร์ฟละแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวผมมา นี่ผมกลับมาแล้ว ผมให้เขาออกจากเซิร์ฟของผมไปแล้ว อันนี้ผมเข้าเซิร์ฟวีนะ เซิร์ฟวีฟรีไม่ต้องห่วง โอเคเรามารอไปยาวๆกันเลยดีกว่า
ว้าว
ในที่สุดก็มีตัว Legendary มาสักที รอตั้งนานเลยอ่ะ ทุกคน เฮ้ย มี zombie worm ระดับ mythic มาด้วย โอ้โห โชคดีจัด แค่นี้แหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย